สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้นะคะกลับมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ มาพบมาพอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนซองมีแนวทางสิบล่างอาจารย์วีระมาฝากนะคะ เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ เอฟ ซี เรียกร้องเข้ามาหลายมากๆนะคะ พอวางงวดที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่ เข้าอีกแล้วนะคะมาอีหลีนะคะ อาจารย์วีระนะคะให้สิบล่างมาที่เลขแปดว่าสั่นเลขล่างออกอหยังเลขล่างออกแปดเจ็ดเด็กคุณพ่อคุณแม่ เข้าสูตรเพื่อนนี่ลีนะคะ บาทที่หนีมือนี่นะคะได้งวดใหม่มาฝากมาตอนแล้วสำหรับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ค่ะ จังใดนะคะ ก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนซองกับฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ซอยกันกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์น้ำแน่นะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันก่อนเนาะกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ท่านไหนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ยังบ่กดติดตามยังบ่กดกระดิ่งกะฝากกดไว้น้ำแน่นะคะ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละมือนั่นเองค่ะอ่ะมือนี้กะมาอยู่กับเซียนซองเป็นคลิปที่สามแล้วดิคุณบอกคุณแม่เออมือนี้พ่อมีเวลานะคะอยู่น้ำกันแบบมาราธอนเลยนะคะ คลิปแรกที่ลงไปนะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยนะคะเผื่อ เอฟ ซี ที่รออยู่แล้วยังไม่เห็นคลิปนะคะ ก็คือแนวทางของพ่อเมืองกาญจน์นะคะเลขดับตรงล่างลงให้แล้วเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ล่าสุดวังหันนี้ก็ลงไปก็คือเลขวิ่งแม่นๆนะคะกับเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ เอฟ ซี ถามกันเขามาหลาย มือนี้เซียนซองกับเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งกันแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูเข้าไปเอาแนวทางเอาตัวเลขพิจารณาตัวเลขได้เลยนะคะ ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จัดมาให้เลยแนวทางไหนที่ เอฟ ซี รออยู่คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะเจ๊ซองจะฝ่าวรีบตามรีบออกมานำเสนอให้ได้เบิ่งกันนะคะซัมซามีเวลาเออมืออื่นก็สิอยากอีกแล้วดิคุณบอกคุณแม่ <laughs> เนาะอ่ะบอกถึงอาจารย์วีระนะคะสิบล่างอาจารย์วีระงวดที่ผ่านมาเนาะนี่ นี่เลยนะคะ อาจารย์วีระให้สูตรสิบล่างมานะคะงวดวันที่หนึ่งพ่อย่อหกแปดที่ผ่านมาให้มาที่เลขห้าเลขหกเลขแปดเลขเก้านะคะกะเข่านะคะ คุณพ่อคุณแม่คะนะคะเลขล่างออกแปดเจ็ดนะคะงวดนี้นะคะถูกสูตรเข้าสูตรนะคะ เข่าโตลักก็คือหลักสิบของเพิ่นเนาะพวกโตจับคู่เนี่ยห้าละงวดกับเขาห้าละงวดกับบ่เขานะคะกับเป็นเรื่องปกติเนาะเป็นเรื่องธรรมดาของแนวทางตัวเลขนะคะ แต่ว่าเซียนสองก็ย้ำทุกคลิปเลยนะคะเพราะว่าซื้อแนวทางก็คือเพิ่นเน้นหลักสิบอ่าเพิ่นอยากให้เอาหลักสิบเนี่ยมาแบ่งปัน เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ไปหาโตจับเองก็ดีเนาะหรือว่าอยากลองอ่ามีโตดีโตเด็ดอยู่ในใจ เอามาจับประกบกันเบิ่งก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาเบิ่งงวดใหม่นี่นะคะ เพิ่นให้หลักสิบมาถ้าคุณบอกคุณแม่เบิ่งแล้วเออ อ่ะอยากจับอ่าประกบกับเลขวิ่งสมมติในเลขวิ่งอยู่ในใจแม่นๆกะลองเอาไปจับประกบเบิ่งนะคะเว้าถึงฝีมือการคำนวณของอาจารย์วีระกะค่อนข้างโอเคเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เซียนซองนำเสนอแนวทางของเพิ่นมานี่เนาะ เอ่อเดินดีเข้าสูตรเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะคะกะมีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเขามากกว่าหลุดนะคะในส่วนแนวทางของอาจารย์วีระเนาะจังไดลองเบิ่งและกับพิจารณาเบิ่งนะคะมาดูแนวทางตัวเลขกันเลยนะคะสิบล่างอาจารย์วีระในงวดวันที่สิบหกพยหกแปดนะคะงวดนี้ให้ตัวใดมาเบิ่งมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเด้อคุณพ่อคุณแม่เนาะ อ่า คือหมุนติ่วๆเถอะเนาะบางหันคือเบิ่งอยู่เนาะ อาจารย์วีระมาส่งมาให้แล้วเพิ่นส่งมาตั้งแต่ สามสี่ มื้อที่แล้วบุญดอกคุณบอกคุณแม่ค่ะ <laughs> ปึ๊บปั๊บโหลดดอกเออเจ้าของตัวเลขเพิ่นหั่นน่ะแต่ว่าหังผู้เอามานำเสนอนี่ซ่าแห้งหลายนะคะ สิบล่างอวีระค่ะ ประจำงวดวันที่ สิบหกพย หกแปดนะคะ สำหรับสิบล่างในงวดนี้นะคะได้มาทั้งเบิดสี่เลขสี่โตนะคะ ประกอบด้วย เลขหนึ่งค่ะ เลขสาม เลขสี่ และเลขศูนย์ค่ะ มีหนึ่งมีสามมีสี่มีศูนย์นะคะสิบล่างงวดนี้นะคะเป็นแต่เป็นหยังคุณพ่อคุณแม่หนึ่งยังดีสามยังดีสี่ยังดีหรือว่าศูนย์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้น้ำแน่นะคะพูดคุยกันเนาะ ส่วนตัวของอาจารย์วีระนะคะฟันเน้นนะคะไปที่เลข เน้นพิเศษไปที่เลขหนึ่งกับเลขสามนะคะถ้าผู้ใดอยากได้แคนเอาไปเมื่อยไปแล่นนะคะฟันเน้นไปเลยที่เลขหนึ่งประสานเพิ่นวงกลมมาเนาะ และกามีจับคู่มาให้นะคะทั้งเบิร์ด หนึ่งสองสามสี่นะคะคู่เด่นสี่คู่นะคะแล้วก็คู่กันอีกสี่คู่เนาะรวมเป็นแปดหางด้วยกันแปดคู่แปดหางนะคะคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ฝากคำมาบอกด้วยงวดที่ผ่านมาหลักสิบเข้าแปดแต่จับคู่ไม่เข้านะ งวดนี้สูตรเดิมหลักสิบเข้าอีกแน่นอนว่าสั่นส่วนตัวชอบหนึ่งกับสามนะคะมักแห้งไปที่หนึ่งแปดกับหนึ่งเก้านะคะอันนี้คือมีคำฝากมาให้เจนซองถ่ายทอดออกให้ เอฟ ซี ได้ฟังด้วยนะว่าสั่นเองก็อ่านตามที่เพื่อนเขียนมาเนาะอ่ะลองดูค่ะ จับคู่เด่นนะคะสี่หางก็คือ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามแปด สามเก้าค่ะ ส่วนคู่กันคู่รองนะคะ สี่แปดสี่เก้า และ ศูนย์แปดศูนย์เก้า ค่ะ ลอง สี่แปดสี่เก้า ศูนย์แปดศูนย์เก้า คุณพ่อคุณแม่ลองเลือกดูเนาะส่วนโตของอาจารย์วีระเพิ่นมัก หนึ่งแปดหนึ่งเก้า แห้งนะคะในงวด สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นี้นะคะ กับบ่ฮู้ดอกว่าตัวใดสีมาตัวใดสีบ่มานะคะตัวเลขแนวทางมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตที่ไม่มีใครจะล่วงรู้ได้ว่าตัวไหนมันจะถูกจริงตัวไหนมันจะไม่ถูกจริงนะคะขึ้นอยู่กับดวงเราดวงเขาด้วยนะคะโชควาสนาไผมันพร้อมนะคะลองเบิ่งค่ะคุณบอกคุณแม่ถ้ามีโชคนี่เห็นปึ๊บปั๊บยิบจับแม่นถือโลดเออซื้อตัวเดียวก็ถือได้แต่ว่าคันสวงเฮาบ่มีดวงเนาะก็คือจังฮู้กัน ซื้อเลขมีร้อยคู่นะคะซื้อไปเก้าสิบเก้าคู่ออกตัวคู่ที่บ่ซื้อกามีคือกันนะคะมันเป็นเรื่องของดวงโชควาสนาด้วยนะคะเข้าใจจุดนี้เนาะ ในเมื่อเฮามักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะตัดใจบ่ได้กะ อยู่กับความเป็นจริงนะเล่นแต่พอประมาณนะคะอย่าให้เจ้าของเดือดร้อนเนาะคุณบอกคุณแม่เนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อจ้าจัดมาให้แล้วสิบล่างอาจารย์วีระงวดสิบหกพ่อย่อหกแปด หลักสิบในงวดนี้คือเลขหนึ่งเลขสามเลขสี่และเลขศูนย์นะคะอาจารย์วีระเพิ่นเน้นพิเศษไปที่เลขหนึ่งกับเลขสามแต่ถ้าเสียเลือกฟันเม็ดเดียวอันใดเด่นที่สุดนะคะฟันไปที่เลขหนึ่งค่ะ อ่าแคปหน้าจอได้เลยนะคะชอบจัดขัดผ่านเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะถ้าเกิดอาจารย์วีระส่งชุดบนมาเนาะเดี๋ยวเซนซองจะฝ่ามานำเสนอนะคะกะสิพยายามนะคะนำเสนอก่อนมือเลขออกอยู่ดอกคุณพ่อคุณแม่เออเพื่อให้ได้ เอฟ ซี ได้พ่อท่านนะคะวิเคราะห์ไต่ตองเบิงนะคะ อ่ะโอเคนะคะหลังจากจบคลิปนี้นะคะก็จะพา เอฟ ซี ไปตามต่อในส่วนแนวทางของ ชุดล่างของปู่ซุ่มเงียบนะคะ เอฟ ซี กระถากันเขามาไลน์นะคะโดยเฉพาะเลขไม่มาด้วยกันนะคะกะเดี๋ยวหูพร้อมกันในคลิปถัดไปเนาะและก็มีในส่วนเลขดับล่างของพ่อรอยเอ็ดนะคะก็จะนำเสนอในมือนี้นะคะรอของใครอยู่ติดตามได้เลยนะคะวันนี้ได้รู้แน่นอนนะคะแล้วก็ก่อนจะปิดคลิปนี้นะคะเจสองก็ขอฝากหน่อยนะคะครีมหนาสวยหนาใสค่ะคุณพ่อคุณแม่ไผเป็นฟ้าเป็นกะนะคะหนาดำหนาแลแล้วเวียกแล้วให้แล้วหน้าอยากกลับมาผู้จบผู้งามเตรียมเออเอาบุญเตรียม อ่าเขาเอิ้นว่าหยังล่ะเออเตรียมสงกรานต์เตรียมปีใหม่เอออยากผู้สวยผู้งามแล้วแล้วให้แล้วหน้าแล้วนะคะหลังจากที่เออเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าแล้วมันหน้าดำเนาะเฮาก็ต้องหาครีมดีๆไปซอยเจ้าของผู้จบผู้งามซะตัวคิดถึงเซียนซองได้เลยบอกเลยว่าครีมตัวนี้ใส่ดีแห้งฝ้ากระจุดด่างดำผิวหน้าหมองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าไม่มีความชุ่มชื้นซอยได้เบิดเลยนะคะ สองถึงสี่ กระปุกนะคะมีผลลัพธ์ให้เห็นใครสนใจติดต่อมาตามเบอร์โทรที่หนูลงไว้ด้านล่างได้เลยค่ะเบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทรและก็เบอร์ไลน์ด้วยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ค่ะโทรมาก็ได้แอดไลน์มาก็ดีนะคะซื้อไลน์สิขึ้นว่าบุญนำโชคสามเด้อคุณพ่อคุณแม่จะบ่แม่นรูปหนาเส้นซองเป็นรูปบุญนำโชคใส่เสื้อสีขาวนะคะนั่งเบิดเจอเบิดเจออยู่คือจังรูปโปรไฟล์ของ YouTube นี่ล่ะนะคะคลิกเข้ามาแล้วก็ ทิ้งข้อความไว้ได้เลยว่าสนใจครีมนะคะเดี๋ยวหนูจะเข้าไปตอบเข้าไปส่งรายละเอียดให้เนาะโอเคค่ะคลิปนี้นะคะชัดเจนแล้วเจนสองต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะเราไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ